สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับวันนี้เรื่องงามยามดีก็ยังไม่มีนะฮะ เพื่อนครับในช่วงนี้นะฮะเรียกว่าดาว อาทิตย์กับจันทร์นะฮะนะครับวันนี้เรียกว่ามันสัมพันธ์นะฮะดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีกรกฎดาวจันทร์ราศี เมษนะครับ ในช่วงตั้งแต่อาทิตย์ย้ายมาอยู่ใน ตำแหน่งเรื่องของบ้านครอบครัวหรือพันธุนะครับ ฉะนั้นจากนี้ไป1เดือน ระมัดระวังปัญหาเรื่องร้อนๆในบ้านนะฮะดาวที่คือความร้อนเนาะ โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งครอบครัวนะครับมันก็จะมีเรื่องมีราวต่างๆนะฮะไม่ใช่ว่าต้องมีแต่เรื่องไม่ดีนะครับ บางทีเรื่องอะไรที่มันคาราคาซังคาใจ เรื่องอะไรที่คลุมเครือมันก็จะชัดเจน หรือคาราคาซังคาใจก็จะมีบทสรุป หรือมีทางแก้ทางออกก็มีนะครับ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งคือดาวที่ความร้อนนะฮะ ช่วงนี้อยู่ไม่ค่อยติดบ้านกันนะฮะ บางทีวันหยุดนะฮะก็ออกไปข้างนอกนะครับสักครึ่งค่อนวันนะเดี๋ยวให้สังเกตดีๆบางที เลิกงานแล้วนะครับก็ยังไม่กลับนะครับก็จะมีเหตุให้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะจริงๆดาวที่เขาย้ายตั้งแต่วันที่17ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ บวกไป1เดือนนะครับฉะนั้น เรื่องต่างๆครับในช่วงนี้ มันก็จะมี เรื่องของบ้านครอบครัวคนไม่ค่อยอยู่บ้าน มีการเดินทาง มีกิจกรรมต่างๆนอกบ้านเป็นพิเศษนะฮะ ก็ระวังเรื่องฝนฟ้านิดนึงนะครับ แล้วก็ระวังปัญหาในครอบครัวหรือในครัวเรือนนะฮะ บางคนก็จะเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีนะฮะอารมณ์ร้อนไฟมันอยู่ในบ้าน ไฟมันให้ความอบอุ่นก็ได้นะครับทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าคุยดีๆ ก็จะกลับมาคืนดีกันได้ หรือถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ไฟมันร้อนนะครับใครสักคนยั่วยุอารมณ์มันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของดวงเมืองนะฮะดาวอาทิตย์โคจรในพันธุคือ ครอบครัวนะฮะหรือว่าบ้านนะฮะก็หมายถึง ก็จะมีเหตุ ความวุ่นวายนะครับหรือว่ามีเรื่องมีกระแสมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะฮะ มีปัญหากันเองนะครับมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับมีปัญหากับ รอบๆประเทศเราเนี่ยคือมันจะเริ่มแรงเริ่มร้อนขึ้นนะครับในช่วงนี้ เราเคยคุยกันฮะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะฮะว่า ในช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังนะฮะของเดือนกรกฎานะครับถ้าใครจำได้จะบอกว่ามันจะมีเรื่องร้อนๆเรื่องแรงๆนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เพื่อนบ้านหรือว่าการต่างประเทศนะครับนี่แหละคือประเด็นนะครับโอเคนะครับก็ คอยสังเกตการกันไว้นะครับแล้วก็เรื่องของเลขและสีมงคลครับ มีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลข4นะครับต่อมาคือ เลข6ครับต่อมาคือเลข9ครับเลขสุดท้ายคือเลข3นะฮะ เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0นะครับ4ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไม วันเสาร์นะครับดาวพุธเป็นกาลีนะฮะเลข4อันนั้นเป็นแผนผังแบบแพทเทิร์น แบบสำเร็จรูปนะครับแต่ว่าเราดูดวงรายวันนะฮะ จังหวะดาวมันยังเด่นนะฮะจังหวะฤกษ์มันยังดีเพราะฉะนั้น พอจะใช้ได้นะครับ แต่เลข0นะครับหมูตัวยูช่วงนี้เลี่ยงหน่อย ต่อมาครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะสีสุดท้ายนะครับคือสี ม่วงส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีเทานะครับสีเดียวนะครับ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องของทิศทางซ้ายขวาถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้องเลือกนะครับทิศทางต่างๆวันนี้ให้เลือกขวานะครับ แล้วก็ถ้าต้องเลือกทิศทางบนหรือล่าง ให้เลือกด้านล่างนะครับหรือล่างๆไว้นะครับโอเคนะฮะ ซึ่งจริงๆจังหวะดาวต่างๆในช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรวิปริตนะครับ ปัญหาในช่วงนี้คือข่าวสารต่างๆ เพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูนะครับ มันจะมีเรื่อง fake news เยอะ มันจะเรื่องการใส่ร้ายใส่ความเยอะ มันจะเรื่องงานชะลอตัวหรือว่าถูกเบรกงานหรือว่านัดหมายไม่เป็นเวลาเยอะ มันจะมีเรื่องของ การใส่ร้ายใส่ความหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายอันนี้ต้องระวังนะครับ แล้วดาวดวงคือดาวพระเสาร์ ช่วงนี้ก็โคจรมีปัญหาอยู่นะครับ ฉะนั้นมันจะมีจากนี้ไปต้องระวังอย่างคือ พวกบ้านอาคารทรุดนะครับมันใครตกแต่งต่อเติม หรือจะรื้อถอนบ้านอาคารก็ รื้อดีๆนิดหนึ่งหรือถ้าใครที่ต้องเดินอยู่ในบริเวณใกล้ชิดเกี่ยวกับอาคารที่กำลังสร้าง ตึกอาคารสูงอะไรพวกนี้ฮะก็รีบเดินนะฮะเดี๋ยวอะไรร่วงใส่หัวได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะภัยจากที่สูงนะครับมันจะมีปัญหา ภัยจากที่สูงนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะ ในช่วง นี้นะครับมุมดาว เสาร์นะครับมันจะเป็นเรื่องของการงานอยู่นะครับฉะนั้น มันก็จะมีปัญหาเรื่องงานนะครับ คนจะว่างงานตกงานกันเพิ่มมากขึ้นนะฮะนี้ไม่ใช่แค่ ช่วงวันนี้ครับหรือไม่ใช่ช่วงแค่สัปดาห์นี้ฮะ มันเป็นช่วงระยะยาวนะครับจากนี้ไปเรื่องของการว่างงานตกงานจะค่อยๆ บีบให้ มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพื่อนใครที่มีงานทำอยู่นะฮะแล้ว รู้สึกอึดอัดนะครับอยากจะออกจากงานแล้วก็ ค่อยไปหางานใหม่ครับผมก็แนะนำว่า ถ้า เราได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยออกได้ไหมอะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่า มันจะหางานยากขึ้นนะฮะนี่แหละตัวสำคัญนะครับใครที่มีงานช่วงนี้อดทนไว้ได้ก็อดทนก่อนนะฮะ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จหรือเรื่องผลลัพธ์ก่อนนะฮะ ใครที่งี่เง่ากับเราใครที่ไม่ค่อยดีกับเราอะไรพวกนี้พยายาม ปิดหูปิดตานะฮะอย่าไปฟังอย่าไปมองอะไรเขามากนะฮะ เราเน้นเรื่องการทำงานเพื่อหาตังค์ เราไม่ได้เน้นมาเพื่อทำงานเพื่อทะเลาะกับใครนะฮะก็เรียกวางอารมณ์วางใจถูก เราจะได้อยู่ยาว ต่อมาครับ ในช่วงนี้นะฮะเพื่อนครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะ เรื่องของดาวต่างๆนะฮะดาวที่จะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งธาตุน้ำนะครับตอนนี้เข้าสู่ตำแหน่งธาตุน้ำแล้ว มันมักจะมีเหตุเรื่องของภัยทางน้ำนะครับเกิดขึ้น น้ำท่วมฉับพลันนะครับมันจะมีดวงแบบนี้มาแล้ว ท่วมฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วม ในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครับเป็นพิเศษนะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ดวงเพื่อ เตรียมการป้องกันเนาะบางทีพื้นที่ที่ เคยท่วมนะครับมันก็จะกลับมาท่วมอีกนะฮะ ปกติจะบอกว่าที่นี่ไม่เคยท่วมแล้วจะท่วมแต่ตอนเนี้ย พื้นที่เคยท่วมมันจะกลับมาท่วมอีกนะฮะฉะนั้นเตือนไว้นะครับ เนี่ยครับหลักๆก็ภาคเหนือนะครับภาคอีสานนี่แหละหลักๆนะครับจริงๆนะ พอมีอะไรช่วงเหนือกับอีสานนะฮะเขาจะมาก่อนนะฮะ แล้วพวกไปปลายปีนะฮะช่วง กันยาตุลานะฮะมันก็จะไปพวกกลางและใต้นะฮะมันจะไล่ step ของเขาแต่โอเคช่วงนี้ต้องระวังภาคเหนือเพื่อนๆที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับช่วงครึ่งหลังเนี่ย น้ำจะเยอะนะครับน้ำจะมาไว น้ำจะแรงนะครับมีเหตุให้ต้อง ท่วมฉับพลันนะครับ มากขึ้นนะฮะฉะนั้นตัวนี้คือสิ่งที่เตือนล่วงหน้าไว้นะถ้าที่ระหว่างช่วงครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนหลังเนี่ย อันนี้ชัดเจนมากฮะน้ำเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเรามองช่วงครึ่งเดือนแรก น้ำแค่ไหนนะฮะผมดูครึ่งเดือนหลังอะ มันเพิ่มมาประมาณ2หรือ3เท่านะ แปลว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็คลิปนะฮะดวงดีๆนะครับครึ่งเดือน หลังนะฮะทั้ง12ราศีผมก็ไว้ใน playlist นะครับ16ถึง31 เดือนกรกฎาคมนะครับก็ ติดตามชมได้ผมเพราะว่ามีทุกอย่างเลยฮะดวงครบจบในคลิปเดียวทั้งเรื่องเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภ ดวงที่อยู่ต่างประเทศ ดวงเรื่องของการทำบุญแล้วก็การเรียนการสอนการสอบการแข่งขันรวมถึง เลขสีมงคลนะฮะวันดีนะครับแล้วก็ดวงเกี่ยวข้องกับ เรื่องของจะเรียกว่าอะไรที่พิเศษนะครับ อะไรที่พิเศษพิเศษนะฮะก็จะแทรกเสริมเพราะฉะนั้นฟังคลิปเดียวเนี่ย ครบเลยนะครับทั้ง ทุกเรื่องนะครับทั้ง12ราศีนะครับประมาณนี้นะฮะ ในช่วงวันนี้ครับ อย่างที่บอกว่า ดาวนะครับมันสัมพันธ์ดาวพระจันทร์โคจรสัมพันธ์ในดวงเมืองนะฮะ มันจะมีทำอะไรต้องรีบเร่งว่องไวฮะดาวพระจันทร์เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักร จักรมันไว แสดงว่า ช่วงนี้ต้องคิดเร็วทำเร็วนะตัดสินใจให้เร็วนะฮะ อะไรหลายๆอย่างพยายามให้เร็วให้แรงให้ไวเอาไว้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้สำคัญนะฮะให้เร็วให้แรงให้ไวนะครับเป็นพิเศษตัดสินใจให้ฉับพลันนะครับอย่ารีรออย่าลังเลนะครับอย่าชักเข้าชักออกอย่า แยกยักยันนะฮะ แล้วมันจะสำเร็จนะครับถ้าอะไรที่ลังเลมากๆนานๆ คิดไม่ออกทีนะฮะ แล้วพอตัดสินใจมันมักจะได้การตัดสินใจที่ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาพบเจอนะครับเข้ามา เป็น member นะฮะหรือเข้ามาคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของเราครับขอบคุณที่ support ช่องด้วยกันครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะกุมมีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้คนมังกรเป็นวันที่ดวงมีอะไรให้ทำหลากหลายอย่างเพื่อนๆเตรียมการนะครับ เผื่อเรามีไอเดียอยากทำอะไรก็ตามนะฮะสามารถทำได้ครับกิจกรรมมันจะโฟกัสไปในเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องส่วนตัวก็มีนะฮะแล้วก็เรื่องคุ้นเคยก็คือบางทีมีนัดหมายพวกเพื่อนฝูง หรือมีเรื่องอะไรที่อยากไปอยากทำเป็นพิเศษนะฮะก็ทำได้ดีนะฮะทำได้สำเร็จนะครับ จวดาวศุกร์นะฮะ คือดาวการงานหรือภารกิจช่วงนี้โคจรตำแหน่งปุตตะ ว่าไปวันนี้ก็จะมีเหตุให้ไปในที่ที่เราอยากไปนะฮะไปแล้วมีความสุขเป็นพิเศษบางคนอาจจะไปกินไปเที่ยวไปทาน หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามถือว่าวันนี้ค่อนข้าง ราบรื่นในระดับหนึ่งนะครับ สำคัญข้อหนึ่งคือมันมีอารมณ์ขี้เบื่อนะฮะ ช่วงนี้ดาวอังคารโคจรเป็นมรณะ บางทีอารมณ์มันเบื่อเซ็งๆนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลากยาวนะครับไปไหนก็ตามก็มีเวลาจำกัดนิดนึงนะฮะอย่าลากยาว โอเคครับมุมดาวต่อมาเรื่องของการเงินนะครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ว่าไปฮะหลักๆเลยคือเดินทาง ครอบครัว เรื่องส่วนตัวนะครับโอ้อะไรกันไม่รู้ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับมันก็ซื้อของที่อยากได้นะฮะหรือว่าจำเป็นต้องใช้นะครับฉะนั้นมันมีเหตุและผลจำเป็นที่เราจะซื้อจะช็อปจะใช้จะกินจะเที่ยวจะทาน เต็มที่พร้อมสมบูรณ์ในการใช้อยู่แล้วก็ใช้ไปนะครับ เพราะว่าผม มองว่าคนราศีมังกรไม่ใช่เป็นคนที่ฟุ่มเฟือย แถมหนำซ้ำเป็นคนที่มัธยัสถ์แล้วก็ใช้เงินเป็นเลยนะครับแถมใช้จ่ายยากด้วยนะฮะบางทีชอบก็ยังไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นเราอยากจะซื้อหรืออยากจะไม่ซื้อตามสะดวกแล้วนะครับ ถ้าตัดสินใจซื้อซื้อไปนะครับยังไงก็หมุนเงินทันในเวลาต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีนะ ชอบนะ คุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะ คุยแล้วมันแบบมันสบายใจนะฮะนี่คือจุดเด่น ส่วนคนที่คุยแฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ความผูกพัน กับคนที่เราชอบนะฮะมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือคนที่มีคู่เป็นแฟนแล้วนะครับในระยะนี้ ดวงก็เสริมกันแล้วกันนะฮะมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ แล้วก็อีกอย่างคือเป็นช่วงที่น่าจะมีนัดทำกิจกรรมอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับก็โอเคทำได้ดีฮะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะอันนี้เตือนระวังความดันปวดหัวไมเกรนน้ำหนักตัวเพิ่ม ท่านในวัยสวครับช่วงนี้ระวังปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัด แล้วก็วิงเวียนศีรษะครับไม่ค่อยเรียกบ้านหมุนนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีมงคลนะครับใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจต่างๆในช่วงนี้ มุมดาวดีนะเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษสามารถทำได้นะครับ เรียกว่าวันที่แห่งการทำกิจกรรมหลากหลายอย่างที่เราอยากทำเป็นพิเศษดวงโดยรวมสำเร็จ แต่ดูๆเผื่อๆเวลาด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ฮะภารกิจต่างๆ หน้าที่การงานเด่นนะครับเผื่อว่าใครที่ต้องทำงานงานเด่นนะฮะเคลียร์ปัญหาได้นะฮะกิจกรรมต่างๆน่าพอใจครับการทำงานเชิงรุกดี การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จดี การจัดการเรื่องยากๆให้ง่ายๆได้ดี มุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของคนนะครับ ช่วงนี้จะมีคน ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาคนวานให้ช่วยในเรื่องสำคัญก็ถือว่าน่าพอใจ จังหวะดาวถ้าเป็นไปได้นะครับระยะนี้ให้เตือนนะฮะระวัง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงระยะเวลา การเดินทางการทำงานหรืออยู่ๆมีการเปลี่ยนแผนนะครับ ตั้งใจจะไปก็เปลี่ยนละไม่ไปดีกว่า หรือบางที ไปช้าไปสาย หรือเจอประเภทแบบเดียวกันนะฮะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของเวลา เป็นพิเศษนะครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ อันนี้เตือนนะฮะให้ระวังอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหาร ท้องเสียก็ได้หรือท้องผูกก็ได้นะฮะบางคนกรดไหลย้อนนะครับนี่แหละคืออาหารทำให้ป่วย เลือกอาหารที่ดีย่อยง่ายๆแล้วก็อย่าทานดึกนะครับ ท่านนี้วัยสวครับก็ห่วงเรื่องของโรคประจำตัวนะครับช่วงนี้มันจะรบกวนร่างกายเป็นพิเศษ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือ เรื่องของบ้านและครอบครัวมีดวงการเดินทางระยะสั้น มีดวงได้ซื้อของได้ถูกใจหรือเขามีดวงเกี่ยวกับการหมุนเงินใช้เงินเป็นพิเศษนะฮะก็ถือว่าน่าพอใจ จังหวะดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของการ หาเรื่องหารายได้นะก็มีนะครับหรือว่าได้ซื้อของถูกใจฮะบางคนหารายได้ยากเหลือเกิน แต่จำเป็นต้องซื้อของโอเคช่วงนี้วันหยุดพอดี ก็มีโอกาสได้ซื้อได้ช็อปได้ใช้นะฮะซื้ออะไรก็ตามคุ้มค่านะ ราศีกุมถึงแม้รายจ่ายจะเยอะนะฮะแต่ว่าแต่ละ เงินแต่ละครั้งที่ออกไปนะฮะถือว่าคุ้มค่านะฮะ จะค่อนข้างคิดนานหรือคิดเยอะหน่อยแล้วค่อยซื้อนะครับหรือใช้นะฮะ เรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับ อันนี้เตือนครับช่วงนี้คนโสดนี่ระวังนะฮะคนที่มีคู่แฟนแล้วหรือช่วงนี้อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายบางทีเจอ คนที่เราชอบนะฮะพูดไม่เข้าหู หรือทำอะไรที่ทำให้เราแบบขัดใจนะฮะบางทีก็มีอาการก็หลุดมาบ้างฉะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะครับในการคุยกับแฟนหรือคนที่เราชอบ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้ ดวงเกื้อกูลกันนะฮะ มีอะไรพึ่งพาอาศัยได้ไหว้วานให้ช่วยแต่บางทีต้องเอ่ยปากนะ ถ้าไม่เอ่ยปากเขาก็ไม่รู้เรื่องกันนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ จังหวะดาววาจาเด่นเพื่อนๆครับมีเรื่องอะไรต้องทำต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการก็ให้รีบเร่งทำนะฮะดาววาจามันมีข่าวดีๆที่เราคอย ดาววาจามีเรื่องของ การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ จังหวะดาววาจาเด่นเรื่องของการพูดคุยโน้มน้าวใจใครหรือขายงานนะครับก็ถือว่าเด่นนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยที่เติมพลังใจให้เราเป็นพิเศษถือว่าดีนะ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมผมเน้นย้ำว่าร่างกายกลิ่นหอมไว้นะครับนี่คือไฮไลท์หัวใจของในช่วงนี้เลยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาชาวราศีมีนครับกิจกรรมภารกิจงานเด่นเดินทางมีดวงการเดินทาง มีดวงข่าวดีเรื่องการเงินและการใช้เงินหรือการหมุนเงินและการ จับจ่ายใช้สอยนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นนะครับเรื่องของเงินทอง เรื่องของโชคลาภก็มีบางทีว่าไปนะฮะ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมีเหตุปัจจัยนะครับ ที่จำเป็นต้อง หมุนหรือใช้นะครับหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะฮะมีดวงสำเร็จนะครับ โอกาสจังหวะใหม่ๆมาให้คว้าไว้เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรนะครับที่จำเป็นต้องซื้อต้องใช้ต้องช็อปนะฮะ ซื้อใช้ช็อปได้ผมเชื่อว่าการวางแผนเรื่องการเงินของคนราศีมีนพอจะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควรหรือว่าอะไรควรใช้ไม่ควรใช้นะฮะผมเลยไม่ห่วงเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะครับ อะไรที่ใช้มันคิดมานานแหละถึงจะใช้ถึงจะซื้อแต่ข้อสำคัญช่วงนี้มีคนช่วยใช้ คือค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวมันมีรัวๆเข้ามานะฮะต้องระวังนะครับไม่คิดว่าต้องซื้อเฉยเลยอะไรเงี้ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นนะฮะมันมีคนอื่นเขาวานให้ช่วยนะฮะไม่ว่าเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็ตาม ช่วงนี้มีคนเดือดร้อนนะบางที ช่วยไม่ได้ก็รับฟังนะฮะหรือมีคนมาระบายเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าเป็น ที่ปรึกษานะครับปัญหาชีวิตอะไรให้กับใครหลายคนอยู่กันนะฮะหรือให้กับใครบางคนนะครับโอเคนะฮะผมก็เลยฟังว่าช่วงนี้ มันจะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเยอะหน่อย ความรักส่วนตัวช่วงนี้ให้ดูแลใครโสดนะครับดูแลใจดีๆนะฮะระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้ว ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรักในช่วงนี้ มุมดาวมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันเป็นพิเศษดี มุมดาวมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ต้องเคลียร์หรือว่าต้องจัดการสำเร็จ มุมดาวดวงแฟนเสริมนะฮะช่วงนี้แฟนเป็นกำลังใจหรือพาไปเที่ยวพาไปทานหรือชวนไปเที่ยวชวนไปทานว่าไปวันนี้ อยู่ใกล้ชิดแฟนจะดีเป็นพิเศษนะฮะ ผมวงเล็บมาดูนิดนึงครับ คนราศีมีนนะฮะระยะเนี้ย มันมีดวงการเดินทางระยะสั้นและมีความสุขเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นถ้า เรา อยากไปไหนหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับการพูดการคุยการเดินทางถือว่า มีข่าวดีนะฮะแม้แต่เรื่องความรักผมยังมองว่าสัญญาณบวกมันมี สัญญาณดีๆถ้าใครที่ ต้องการให้แฟนหรือคนที่เราชอบนะฮะเขารู้สึกยังไงเราพอจะมีกุศโลบายนะหรือว่าวาทศิลป์พูดได้นะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ระยะเนี้ย ดวงดีนะฮะปลอดภัยเห็นแต่ว่า เรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะฮะช่วงนี้อารมณ์ลูกหลานสัตว์เลี้ยงจะสวิงแรงหน่อยนะฮะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยพยายามใจเย็นในการคุยนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่าง สบายตาร่างกายกลิ่นหอมสุขภาพร่างกายนะครับช่วยระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอครับเป็นหวัดเป็นไข้ ท่านในวัยสวครับพอๆกันนะครับเพียงแต่ว่า อย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือมึนๆงงๆที่หลงที่ลืมนะครับช่วงนี้มันจะหลงลืมบ่อย ก็พยายามดาวมันเป็นอย่างนั้นฮะไม่ซีเรียสเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังว่าอะไรก็ตามขอให้มีความสุขครับ สิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวนะฮะ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ